สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ชัยสายฮาก็จะกลับมาเล่นเกม Tom Clancy's The Division 2 กันนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวล 26 แล้วนะครับ แล้วในส่วนของภารกิจ เลเวล 26 นี้นะครับ ก็จะเป็นภารกิจยึด Stronghold นั่นเองนะ สถานที่ที่เราจะต้องเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น District Union Arena นะ รางวัลที่เราจะได้นะครับ ก็คือแต้มค่าประสบการณ์นะครับ 282,150 แต้มนะครับ แล้วก็
Agent in need of backup.
จะได้ ไอเทมระดับสีทองนะครับ เป็น ปืน SR1 นะ โอเค ถ้าเกิดเราฆ่าบอสได้นะครับ ก็จะมีดีเซล บุ๊กส์ ดามนะครับ เรียกว่าไงดามป่ะ ดามนะครับ ก็จะได้ไอเทมระดับสีม่วงนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการ matchmaking นะครับ เพื่อหาเพื่อนมาร่วมเล่นด้วยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไม่งั้นก็เข้าไปลุยกันก่อนเลยแล้วกัน ไม่รอละ
This is a chance to wipe out the hyena leadership in one decisive blow. Get in there and hunt them down. Every last one of them.
อุ้ยมาแล้วหัวม่วงครับ มา นี่เนี่ยบึ้มไปเลย เลือดไหลครับ อุ้ย โอเค เดี๋ยวไปนี้ โดน มา เปิดโล่เลยแล้วกัน ยิงมา นี่เนี่ยบึ้มไป เอื้อ <laughs> เลือดไหล เอื้อ ตายครับ โอ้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 โลจะแตก โลจะแตก โอ้ย ติดอีก มา โอ้ย มาปืนกลก็ได้ มาดิ มา ออกโผล่หัวมา ไปไหนเล่า นี่ นี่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 เนี่ย <laughs> โอ้โห ยิงโดนจุดอ่อนตายไปเลยมึง ไอหัวเหลือง โอเค เปิดประตู ไปไหนเล่า เอา มานี่ มานี่ กลับมานี่ก่อน เอ้ย หัวม่วงเหรอ มา นี่เอาปืนกลหนัก ปึ้ม นี่ โอ้ย มี200นัดครับ ใช้ให้คุ้มครับ งบหลวงให้มาเยอะ มา มีอีกไหมเข้ามา มีเต็มเลย มา โอ้ย หัวเหลือง หัวเหลือง โอเค มา มีอีกไหม หัวม่วงก็มาเว้ย เกคิง เอ้ย มา ออกมา อ่ะ เปิดโล่ให้เลย มาสิจ๊ะ มา นี่ สไนป์เหรอ อย่าหลบ อุ้ย กระสุนหมด โอเค เรียบร้อย อ่ะ เปิดประตู โอ้โห โอ้ย โหย มากันเต็มเลย โอ้ย ซับเพสครับ อย่าเงียบครับ นี่เนี่ย เอาระเบิดไป ตุ่ม ตาย โอเค ไป โอ้โห มาอีกแล้ว ปุ้ม อ้าว เลือดไหล นี่มา ปืน มา มา มาอีก มาอีก ไอหัวแดง ไอมนุษย์เมน โอเค เอาละ ต่อไป เข้าประตูนี้นะครับ
They're inside the building? I told Diesel we need more people guarding the entrance.
You can give him shit about it if we all live through this. Right now, I need you to do whatever you can with whatever you got.
All right, I'm on it.
โอ้โห เต็มเลยว่ะ นี่เนี่ย เอาระเบิดไป โอ้ย โอ้ย ปุ้ม เอาไป ไอ้มนุษย์เมน เอ้ย ใครเล่นรถทามิยาวะ โอ้ย ไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่เหรอ มึงเล่นรถทามิยาเหรอ นี่แน่ บึ้มไปเลย <laughs> ตาย โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย สไนป์ หัวม่วงด้วย โอ้ย ตาบอด โอ้ย มองไม่เห็น อย่าเล่นเซลฟี่ ไม่เอา ไม่ชอบ โอ้โห เซลฟี่ใส่กูอีกแล้ว โอ้ย ไอ้เกาะหนามึงมา มา มา โล่เหรอ โล่มึงหนานักเหรอ นี่เนี่ย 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 ทนได้สักกี่น้ำ มา มา 200 นัดครับ ยิงให้โล่กระจาย อย่าซับเพสดิวะ อ่ะ ระเบิดไป ซับเพสระเบิด โอเค เสร็จ จบ เคลียร์ ไม่ใช่ยาสระผม เงียบไปเลย ไม่ต้องคุย
Local power offline. Circuit breaker detected.
โอเค ภารกิจของเราก็คือให้ restore the power นะ น่าจะเป็นคืนกระแสไฟ อ๋อ เรายังไงอะ ไปทางไหนเนี่ย โอเค ทางนี้นะ เอาแหละ สับสวิตช์ <coughs> อุ้ย มันมา โอ้โห เต็มเลย เฮ้ย ตัวฮีลมานี่ว่ะ โอ้ย ตัวฮีล โอ้ย ถังแตก <laughs> นี่เนี่ย ระเบิดไป มา ตัวฮีลเหรอ โอ้โห โล่มาอีกแล้ว มา โดน มา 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 โล่มึงหนา <laughs> โอเค นั่นแหละ ต่อไปก็เปิดประตูนะครับ โอเค เราเข้าไปข้างในกัน โอ้ พยาบาล
Got a bad feeling here.
อุ้ย พยาบาล โอ้ย ปาไปโดนใครวะเนี่ย หมาพยาบาลนะครับ มา นี่แน่ <laughs> ตายไปซะ กระสุนหมด อีกนิด อีกนิด โอเค เคลียร์นะ เคลียร์ อะไรเนี่ย ของม่วง กระสุน โอเค restock เปิดประตู อุ้ย ตาบอดอีกแล้ว โอ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้อง อย่ามาหวด เข้าไปใกล้อีกนิดนึงนะ โอเค โดน ระเบิดหมด เวละ โอ้ย หัวเหลือง โอ้ย มา โอเค เรียบร้อย โอเค โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย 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 มึงหวดเลย เออ อย่า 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 อย่าหลบดิ แน่จริงอย่าหลบ มา เข้ามา
We're set up in the mall. They're not getting through here. Don't die, motherfucker. Not a chance.
โอ้ย ไอ้หน้าบอสนี่ว่ะ เดี๋ยวเราต้องไปกำจัดนะครับ ภารกิจต่อไปก็คือ Reach the Mall นะ โอ้ จะ ขยะเต็มเลยว่ะ เหม็นว่ะ แหวะ ใครมันทิ้งขยะกันแบบนี้วะ เดี๋ยวฟ้องลุงตู่ เดี๋ยวก่อน โอเค จุด No Response Zone แล้วนะ โอ้โห กำจัดบุ๊กส์ โอ้โห โอ้โห มากำจัดก่อนเลย โอ้ย นี่ ไม่ต้อง มากำจัดมันก่อนนี่แหละ เอ้ย เอ้ย อีกนิดนึง โอเค เรียบร้อย โอ้ย มีด้านบนด้วย อยู่ไหนอะ มาอยู่หัวม่วง เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมันฟื้นได้วะ ไอเวนนี่ มีพยาบาล โอ้ย มันเล่นชุบเพื่อนเลยอะ โอเค
Still there, sweetie? Hello? Fuck. Everybody get yourselves ready. This situation is serious.
โอ้ย ไอ้ดามนะครับ
Diesel, where are you?
The garage.
Just stop those assholes, all right?
Of course I will. Now fuck off and let me work.
อุ้ย เรา อยู่ตรงไหนกันวะ อันนี้น่าจะเป็น ลานจอดรถนะ โอเค เดี๋ยวเข้าประตูนี้กัน Security โอเค เข้าไป โอ้ no response zone อีกแล้ว โอเค มา ฮะ ทำลายรถหุ้มเกาะ เฮ้ย จะบ้าเหรอ โอ้ย โอ้ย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  มา เอาระเบิดดิโยนก็ไม่ได้อีกจะต้อง โอ้ย โอ้ย โอ้ยมาใหญ่เลย โอเคเข้าไปใกล้กว่านี้อีกนิดนึงดูสิว่าเราจะโยนเข้าไปได้ไหม มันต้องมี โอเคใจเย็นๆใจเย็นๆ มานี่นี่ อุ้ย มา ค่อยๆยิงค่อยๆบรรเลงครับ ระเบิดระเบิดเนี่ยโอ้ หนามากว่ะ เอ้ยเกาะมึงเอามาจากประเทศวากันดาหรือเปล่าวะ นี่นี่โอเค อุ๊ยให้กำจัดยีเซล อุ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยแย่แล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมกรอบแป๊บนึง โอ้ย โอ้ย มาเกาะแตกแล้ว เอ้ยโอ้ยเกาะโคตรหนาเลยอะ อุ้ย ไอ้นี่ เล่นระเบิด
Diesel, what's going on down there? Diesel, are you dead too, you inbred son of a bitch? Everybody get to the arena, now!
เหลือมึงคนเดียวแล้วไอ้ดาม เดี๋ยวกูจะมาเด็ดหัวมึง เอาละ เปิดประตู ฮะ
Airborne toxins at unsafe levels.
อุ๊ยอะไรอ่ะ
Filters failing.
Use the
Air filter function restored. Air quality acceptable.
อะไรอ่ะ อ๋อ The Duck Lab ห้องลมยาวเปล่าวะ โอ้ย มา โอ้ย โอ้ย มองไม่เห็นโว้ย อะไรเรา
Listen up. We got devils in our house and they mean to kill us all. Stand and fight. You hear me? Stand and fight!
เอาแล้ว เอาแล้ว
Airborne toxins at unsafe levels. Filters failing.
เอาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปที่อารีนากันเลยนะครับ เอาแหละ No Respawn Zone จุดสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย โอเค มีตัวไหนมั่งวะ โอเค มา เด็ด เดี๋ยวทางนี้ อุ้ย สไนป์ สไนป์ เด็ดก่อน เอ้ย โอ้ย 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 ไอ้นี่ ไอ้นี่ โอเค ไม่ต้องออกมาเลย โอ้ย อ่ะ เอาระเบิดไป รำคาญพวกมึงแล้ว โอเค เรียบร้อยหัวม่วง เฮ้ย เอ้ยเอ้ยไอฮิวไอฮิว ไม่ต้องกระตุ้นหัวใจให้เพื่อนเลยมึง มา ดามมาแล้ว อยู่ตรงไหนอะ มาแล้วครับไอ้นี่นี่เอง โอ้ย เอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเล่นโล่ว่ะ โอ้ยใจเย็น เออเออเออ โล่ไม่แตกเว้ย โอ้ยอาโล่แตกครับมา อาและเหลือหลอดเหลือง โอเคตาย มาสไนป์ไอ้มนุษย์เมน หัวแดงมนุษย์เมน
Taking out the hyena leadership leaves the faction in disarray. I'll send teams to start securing the supplies and the equipment those bastards were hoarding.
โอเค ภารกิจสำเร็จ
And I'll let Odessa know. The theater settlement will be able to rest a little easier now.
Level up เอาละโอเคเรียบร้อย ได้ 3,800 e เครดิตด้วยนะ โอเค อ่ะโอเคตอนนี้เรามาอยู่กันที่ฐานทัพหลักนะครับ นั่นแหละ <coughs> Stronghold เวล 26 ก็ กำจัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วในส่วนStronghold สถานที่ต่อไปก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเลเวล 28 นะส่วนผมตอนนี้เลเวล 27 อยู่ ก็รออีกทีหนึ่งคลิปหน้าเลยนะ โอเคแล้วก็ไม่มีอะไรละตอนนี้ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ